ขอบคุณสำหรับความห่วงใยจากคอมเมนต์ไอ้ผู้นี้เด้อหนาเอาไว้ก่อนเตรียมหาครีมทาท้องลายได้เลยคลอดลูกคนที่สองนะท้องลายแท้แน่นอนแม่นค่ะจังใดจังใดก็ลายแท้แน่นอนถ้าเฮาบ่มีวิธีป้องกันเห็นว่าฉันกระลืดกระลาดเห็นว่าฉันอุจุอาจาจังซี่ฉันดูแลเจ้าของเป็นที่หนึ่งเด้อบ่ว่าสิเรื่องผิวพรรณผมเผาจังซี่นะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันฉันดูแลอย่างดีเลยล่ะเพราะว่าหยังที่ฉันเป็นคนฮักเจ้าของแล้วอีกอย่างผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดนะฉันก็ใส่ทาท้องนำค่ะทาขี้แห่พอเพราะว่าหยังตีก็มีแต่คนท้วงเนาะเอาได้ลูกชายจังใดหน้าคือบ่หมองบ่คล้ำเลยเอาหน้าคือแบบว่ามีแต่คนคิดว่าฉันได้ลูกสาวนะยีบ่ค่ะดุจจ๋าพาแซบได้ลูกชายค่ะแต่ว่าเฮาก็ดูแลเจ้าของอย่างดีแบรนด์เอดนี่บอกเลยคนท้องก็ใส่ได้ค่ะเด็กน้อยก็ใส่ได้ผู้เฒ่าวัยชราผู้ใดก็ใส่ได้ผู้ป่วยมะโรคมะเร็งหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นอีหยังแพ้อีหยังมาต่างๆนี่ก็คือแบรนด์เอดเฮาจบค่ะเธอเห็นมื้อเช้าบ่คุณพ่อนั่งเป่าผมให้คุณแม่ก็สิเป็นแบบนี้ตลอดเลยเด้เขาก็สิเป่าให้แบบนี้ล่ะถึงแม้ว่าเขาสิบ่เต็มใจเป่าก็ตาม <laughs> หลังจากนั้นเลิกงานมากิจวัตรประจำวันคุณแม่แต่ละมื้อก็คือไปส่งพัสดุค่ะกับพัสดุครีมแบรนด์เอดนั่นล่ะก็มีหลายคนถามฉันเข้ามาว่าเอายายครีมน่ะบ่ได้อยู่นำเจ้าบ่เจ้าบ่ได้สต็อกของไว้บ่เอาจริงๆฉันบ่ได้สต็อกของทั้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะของแบรนด์เอดนะอยู่โกดังใหญ่ค่ะอยู่ฉะเชิงเทราอยู่นำฉันเนี่ยก็สิมีบ่หลายหาลังเทียอยู่ที่โกดังใหญ่มันเบิดแต่อยู่นำฉันก็เหลืออยู่บ่หลายดอกสี่ ห้า หก เจ็ดอันฉันก็สิส่งไปให้ลูกค้าจังซี่นะแต่ว่าตอนเนี้ยลูกค้าปนไปเกือบเบิดแล้วค่ะรอรออย่างเดียวรอเรือเขา <laughs> ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดความสวยความงามของเฮาก็ทักแชทดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะซั่นก็ไปที่ต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบหรือว่าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยมื้อนี้ก็เอาอีกแล้วหญิงมาตะกอนแก้วก่อนค่ำเขากาเช้าในเดือนหนึ่งแม่นบ่สองอาทิตย์สิเข้าเช้าสองอาทิตย์สิเข้าดึกในเดือนหนึ่งฉันต้องได้กินเนื้อย่างมื้อนึงมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงคือกันที่เขาบอกว่าบ่ต้องมาเขาบ่ต้องเตรียมแนวกินเด้อนี่แค่เว้าแค่นี้ฉันรู้ได้เลยว่าต้องได้ไปกินเนื้อย่างพอแต่ได้ยินเขาเว้าจังซั่นฉันก็ฟ้าวไปตลาดตะลี่ค่ะก็ไปหาซื้อสลัดมาเตรียมไว้เพราะว่าหยังติไปกินเนื้อย่างมันเลี่ยนยายยามเจ้าไปกินอยู่ร้านจังซี่เจ้าถือผักสลัดไปมีคนเหลียวเบิ่งเจ้าบ่สิเหลือบ่โต๊ะข้างๆเขาเหลียวเบิ่งวางในหูบ่เขาคือสิคิดว่าเอาโต๊ะเฮาคือบ่มี <laughs> เอาสิมีได้จังได๋เนาะสู่ซื้อมาเองเนาะแล้วก็ไปพ้อหอยนางรมทรงเครื่องอยู่ตลาดนัดพร้อมเจ้านี่นะเพิ่นขายร้อยเดียวอุ้ยได้หลายบ่คักกินแล้วก็แซ่บพร้อมแล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือพ่อค้าเป็น เอฟ ซี ฉันนำค่ะดีตัวบ่เหมาเบิดร้าน <laughs> มักย่องเนาะมื้อนี้สองคนผัวเมียมากินก็กินชุดเล็กคือเก่าชุดละสามร้อยนั่นล่ะขนาดชุดละสามร้อยนะหญิงเอ้ยแทบสิบ่เบิดเด้ค่ะเพราะว่าหยังติจังฉันน่ะฉันบ่เน้นหมูเน้นหยังหลายเด้ฉันเน้นแต่ผักเธอเบิ่งในเปียงหมูตอนซ้ำขี้ตาลิงนี่เบิ่งฉันไล่ผักใส่เป็นสวนในเปียง <laughs> นี่ค่ะคุณพี่คนนี้เราก็บอกว่าอยากให้ดุดเล่าประวัติตอนเข้างานใหม่ๆให้ฟังแหน่คือสิเป็นตะม่วนเอาจริงๆเด้อค่ะตอนเข้างานใหม่ๆมาโรงงานนี่นะสี่เดือนแรกมันบ่ม่วนเลยเด้อค่ะบอกเลยมันอุจุอาจายแห้งเพราะว่าหยังติงาน บี โอ ไอ มันเป็นงานนำเข้าส่งออกจังซี่แหมซึ่งดุดดิวบ่ฮู้เรื่องเลยค่ะยิ่งแต่การใส่คอมเปิดคอมเป็นแล้วก็ปิดคอมเป็นแค่นั้นแต่ว่าฉันก็ได้หัวหน้าดีก็คือสาวโบนั่นล่ะคนโตน้อยๆขาวๆก็จากช่องง่ายๆสไตล์โบเบลนั่นแหละนั่งสอนฉันสอนฉันแบบใจเย็นแห้งคิดเบิ่งว่าในระยะเวลาสี่เดือนนะโอ้นางเขี่ยวเข็นคนปึกๆจังสันนี่สามารถแบบว่าเฮ็ดได้จังซี่นะแต่ซุมื้อนี้ถามว่าเก่งบ่ผ่านมา เจ็ดแปด ปีก็บ่ค่ะก็อุจุอาจารย์ทุกๆได้ไถคือเก่า <laughs> เอาก็แม่นตัวระยะเวลาเปลี่ยนไปฉันก็ได้ระลึกศาสตร์ว่าเฮาอย่าไปเครียดนำงานจงไปให้หัวหน้าเครียดนำเฮากับพ่อนี่ค่ะคติพวกฉัน บ่ค่ะยามเฮ็ดก็เฮ็ดยามเล่นก็เล่นแต่ว่าสิไปทางเล่นละหลายกว่าบ่ดอกบ่ดอกเว้าหยอกซื่อๆยามเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ว่าพอตะผ่านพ้นสี่เดือนนั้นแล้วมีแต่ความม่วนความซื่นแล้วก็มีความสุขค่ะเอาจริงๆตั้งแต่ฉันมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะเจ็ดปีสิเข้าแปดปีแล้วบริษัทลีไทยอัลลอยน่ะดุดดิวบ่เคยมีความคิดในหัวเลยว่าสิอยากออกจักเที่ยแบบว่าอยากออกย้อนว่าเบื่องานเบื่อคนหรือเบื่ออีหยังเสียบ่มีเลยค่ะมีแต่ความสุขแต่ว่าณตอนนี้อายุเฮาก็เฒ่าแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในเร็วๆนี้ก็บ่แน่ดอกว่านี่ค่ะก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นี้น้องลองสั่งครีมมาใช้ดูแล้วบอกเลยว่าใช้ดีมากอุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณสำหรับรีวิวต่างๆรีวิวหลายๆรีวิวแบบว่ามาจุกๆรีวิวทุกรีวิวเลยเด้ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของเฮาขนาดฉันไปย่างตลาดเนาะแม่ค้านำตลาดนัดที่เพิ่นซื้อนำฉันเพิ่นก็บอกเด้เนี่ยเบิ่งจากหน้าแล้วเปียงหน้าแล้วน่ะใสดีคือหยังนี่พอเพิ่นเห็นโตจริงๆหน้าสดของฉันเพิ่นก็สั่งซื้อตามฉันเลยค่ะมาเว้าเรื่องการเฮ็ดงานต่อถามว่าเฮ็ดงานมีทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็มีกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าจังใดบ่เอาจริงๆหญิงตอนปีสองปีแรกนะก็มีแน่เด้เพราะว่าหยังติฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ยเป็นคนเว้าหลายเว้าโพดเว้าแบบว่าเว้าลวงจังซี่นะบางที่มันก็เฮ็ดให้ไปคัดหูคัดหยังเขาจังซี่นะเขาก็สร้างบัดนี้เขาโพดด่าก็มีค่ะ <laughs> แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปด้วยดีเพราะว่าหยังติทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์อีหยังต่างๆมันก็อยู่ในพื้นฐานความแบบว่าให้อภัยกันจังซี่นะสำหรับฉันนะคนจังฉันแฮงแบบว่าเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วบ่ได้มาคิดมาเก็บมาเครียดมาหยังบอกเลยค่ะลีไทยสิเป็นโรงงานเดียวแล้วเป็นโรงงานสุดท้ายที่ฉันเฮ็ด